Going under. Oh.
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับอยู่กับช่อง Nemo Gamer ครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire รีวิว ชุดมาใหม่ใน Lucky Royale นะครับ นี่นะครับ รอก่อน นี่ครับ Lucky Royale ใน Diamond นะ โคตรเท่ใช่ไหมล่ะ นี่ครับ แล้วก็จะ รีวิวปืนเข้ามาใหม่ด้วยครับ นี่ครับ เห็นไหมรูปภาพ เดี๋ยวผมจะรีวิวใน 4v4 นะ เพราะว่าปืนนั้นมันหาง่ายนะใน 4v4 ปืนเข้ามาใหม่อ่ะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนเริ่มเลยนะ อ๋อแล้วก็ ก่อนจะไปเล่นเดี๋ยวผมจะไปเล่นเนี่ยก็อย่าลืมฝากติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะ ตัดไปตอนเริ่มเลยโอเคครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ เกมแรกก็จะใช้ G18 นะครับในการเล่น นี่นะ มันเล่นง่ายนะ M500 อ่ะผมไม่ค่อย ถนัด มือ ไหนกันเอ่ย ไหนกันเอ่ยออกมา ผมว่ามัน ต้องเล่นซ่อนแอบ หากหัวก็ไม่ขึ้นเนาะโทรศัพท์ก็แหลก ไง เกือบตาย เกือบตาย โอ้โทรศัพท์แหลกมากเลย เดี๋ยวผมจะเล่นปืนนี้นะปืนเข้ามาใหม่ ก็เท่ปืนเข้ามาใหม่อ่ะ บอกว่าเลยถ้าวิ่งแค่ 2-3 วินี่ก็แตกนะ ไอสัตว์โม้แล้ว <laughs> โม้เกิน เดี๋ยวผมจะหามุมยิงนะ มุมที่มันยิงเข้าหัว ยิงเข้าหัวไหมโอ้โห วิ่งอย่างชิว เข้าหัวครับ เฮ้ย เห็นไหมครับมันเข้าหัวง่าย 50% เลยนะ ที่มันจะเข้าหัวให้เนี่ย อุ๊ย เกือบดาว เกือบประมาท โทรศัพท์จะพึ่งกระตุกตอนนี้ กระตุกโคตรบางที แน่แน่ ดาวหมดเลยเรารู้อยู่นะ เราไปชุบนายไม่ได้ ไอวอมาเถิด ผมหามันยิงอยู่ผมหามันอยู่ มันก็คือศัตรู ศัตรูก็คือของกิน <laughs> วิอย่าทำแบบนี้ดิ วิ นายแน่จริงออกมาให้เรายิงหน่อยดิ อุ้ยเราพลาดไปแล้วทุกคน ตอนนี้น่าอาจเราจะแพ้ก็ได้นะ อุ๊ย กดแช่ไปเลยไม่ต้องลากหัวอะไรเลย ธรรมดา เล่นปืนนี้ก่อน MP ละกัน ไอ้วอก็ไม่ พออีกย่อให้ด้วยอ่ะย่อ วิมีคนเด็กคนหนึ่งออกเป็นเด็ก <laughs> เด็กใครเป็นเด็กวะ เพื่อน ต้องมีฟันต้องพูดดีๆด้วยนะ อุ๊ย มีคนมาละ อี คืนนี้โอกาสล่าหัว 50% นะที่จะเข้าหัว มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ข้างบน ออกมาดี แล้วนายเล่นซ่อนแอบเราไม่ชอบ นายชอบเล่นซ่อนแอบอ่ะ โอ้โห อยู่ข้างบนนั่น อยู่ข้างบนกี่ตัววะ มึงลงมามึงร่วง กู เรานั่นแหละร่วง วิ อุ้ยเราร่วงจริงๆอ่ะทุกคน มันขึ้นไปทำไมวะข้างบน เฮ้ย ยอมใจพวกมันจริงๆ เล่น AK ก่อนนะ ขอเล่น AK แก้ตาน่ะ เดี๋ยว มันไม่ขึ้นAK มังกรก็ได้มาจากสุ่ม เมื่อกี้เยโย่ปืนนะ skin ปืน อะ เฮ้ยทำไมมัน หาแต่คนง่ายๆวะ ออกมาดิอย่าลูกตุ๊ดขนาดนี้ ไม่จริงก็ออกมาให้ยิง <laughs> มันไม่ได้โง่ ก็หมายว่ามันเล่นแคมป์ยังไงก็ไม่รู้ นี่ให้มันดูหน่อย โอ้2 รุม 1เย็ดเค ด่าไปดิ นี่เหรอสมองคิดบ้าง AK 2 นัดดาว ระยะจู่โจมด้วย ตลก มาเล่นปืนนี้เหมือนเดิม ปืนนี้เล่นง่ายอยู่ เหตุการณ์เมื่อกี้ เป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินนะ ผมก็เลยมาเล่น ปืน AK ไปทำไมตรงนั้นไปทำไม เจ็บหนักนะ อู้เข้ามาบุกเลยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอครับอย่างนี้ก็ได้เหรอ หัวแตก หัวแตกหัวแตก ทุกเพื่อน ว้าว อ๋อเฮ้ย ทำไมมันมารุมแต่เราวะ โห เกือบเหมือนปากโจ ก็ถามว่าปืนนี้มัน แรงไหม ก็แรงอยู่นะ แรงดีด้วย ก็ผมโคตรชอบเลย ปืนเข้ามาใหม่ก็ผมก็ชอบอยู่นะ แต่ มัน เสียเปรียบมันไม่ อะไรนะ มันยิงช้า มันก็ยิงช้านะ ก็สำหรับใครที่ เข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย